การดูแลทางจิตอารมณ์ ความรู้สึกของผู้ป่วยและญาติ การดูแลตามหลักศาสนาคริสต์ ชาวคริสต์เชื่อว่าพระเจ้าเป็นของทั้งผู้เป็นและผู้ตาย ทุกคำสอนในศาสนาคริสต์จึงเป็นเรื่องการเป็นอยู่ การส่งเสริมการมีชีวิต ส่งเสริมการยอมรับ กระตุ้นในการมีชีวิต โดยเน้นให้มนุษย์ดำเนินชีวิตอยู่บนฐานของความรัก การรับใช้ และการปฏิบัติ เพื่อให้ทุกคนได้สัมผัสกับจุดมุ่งหมายของการมีชีวิต พระเจ้าทรงประทานชีวิต และทรงกำหนดความตายไว้แล้ว เพื่อให้มนุษย์ได้กลับไปหาพระองค์ และไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่า ดังนั้น ความตายจึงไม่ใช่การสิ้นสุด หากแต่เป็นการแยกจิตวิญญาณออกจากร่างกาย เพื่อกลับไปอยู่กับพระเจ้าตลอดกาล
วิธีการระลึกถึงพระเจ้า สามารถใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้า ได้แก่ พิธีศีลมหาสนิท การปลดปล่อยและการเยียวยาบาดแผลจากอดีต การสรรเสริญและการนมัสการ คำสอนของพระเจ้า การเจิม การวางมือ คือการเชื่อมโยงผู้ที่กำลังทนทุกข์เข้ากับฤทธิเดชแห่งการรักษาของพระคริสต์ การให้อภัย แม้ผู้ป่วยจะไม่รู้สึกตัว แต่ผู้ดูแลควรใช้ถ้อยคำที่ดีงาม หรือพูดคุยกับผู้มาเยี่ยมในเรื่องที่ช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายใจ ไม่กังวล รวมถึงการอธิษฐานหรือร้องเพลงให้ผู้ป่วยฟัง สิ่งเหล่านี้ล้วนมีส่วนช่วยในการเยียวยาทางจิตวิญญาณเช่นกัน
การสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า ญาติควรช่วยให้ผู้ป่วยได้สรรเสริญและนมัสการพระเจ้า เช่น การอธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์ หรือร้องเพลงสรรเสริญ แม้ผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว การกล่าวถ้อยคำที่หนุนใจ การให้อภัย และการเยียวยาจิตวิญญาณยังคงมีความสำคัญ นอกจากนี้ บาทหลวงมีบทบาทสำคัญในการช่วยชี้นำชาวคาทอลิกให้เตรียมจิตใจก่อนพบพระเจ้า ญาติควรเชิญบาทหลวงมาเยี่ยมผู้ป่วย เพื่อการดูแลที่สอดคล้องกับความเชื่อ
การเยียวยาความเศร้าหลังจากไป ความทุกข์และความเศร้าที่เกิดจากการสูญเสียผู้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดา สามารถแสดงออกถึงความโศกเศร้าได้อย่างเหมาะสม และสามารถเยียวยาความเศร้าได้หลายวิธี เช่น แจ้งข่าวการเสียชีวิตแก่ญาติอย่างค่อยเป็นค่อยไป พร้อมเตรียมรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น เช่น เป็นลมหรือช็อก ไม่บังคับหรือเร่งรัดให้ยอมรับความตาย แต่อยู่เคียงข้าง ให้กำลังใจ และรับฟังด้วยความสงบ ตระหนักและยอมรับความเจ็บปวดและความเศร้าที่เกิดขึ้น โดยเข้าใจว่าเป็นความรู้สึกที่เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ควรปฏิเสธหรือกดข่มความรู้สึกเหล่านั้น เปิดโอกาสให้พูดคุยถึงความตายและผู้ตาย โดยการร้องไห้เป็นการระบายและเยียวยาความเศร้า หากเกิดความรู้สึกผิดที่ยังไม่ได้ทำสิ่งใดให้ผู้ตาย สามารถทำความดี หรืออุทิศบุญให้ผู้ตายแทนได้ เปลี่ยนความทุกข์และความโศกเศร้าเป็นโอกาสในการทำความดี เพื่ออุทิศแก่ผู้ตาย พิธีกรรมทางศาสนา เช่น การทำบุญหรือการสวดมนต์ เป็นกำลังใจสำคัญในการเยียวยาความทุกข์ ความเชื่อทางศาสนาช่วยคลายความเศร้า เช่น ศาสนาคริสต์และอิสลาม เชื่อว่าผู้ตายจะได้ไปอยู่กับพระเจ้า